แทนแทนสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวของเล่นมากมายเลยโอ้โห ดูสิครับ มีของเล่นอะไรบ้างครับเนี่ย ดูสิเจ้าตัวแรกครับก็คือเจ้าหมาโอ้โห นี่เจ้าหมาใส่ถ่านวิ่งได้เดินได้นะครับ และนี่ก็คือนี่ครับที่ทำอาหารนะครับ อันนี้ราคา 150 บาทนะครับ ส่วนเจ้าหมานี้ซื้อมาราคา 300 นี่แล้วเราก็มีไข่เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับดูสิเห็นไหม โอ้ใบใหญ่สีส้มนะครับ สวยมาก และนี่ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์นะครับ ออกไข่ได้ด้วยเห็นไหมครับ มีลูกด้วย อันนี้ราคาแพงหน่อยนะครับ550นะครับ แต่ปกติมันต้องถูกกว่านี้นะครับ นี่เรามาดูเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้มันอยู่ในกล่องนะครับ นี่มันเป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยวเราแกะมาดูกันเลยนะครับ มา เอาไดโนเสาร์ก่อนแล้วกันเนาะ มาครับอันนี้ไดโนเสาร์ดูรอบๆกล่อง นี่เราก็เปิดทางไหนนะ เปิดทางนี้ใช่ไหมอ๋อนี่เปิด นี่เขาแกะแล้วนี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่โอ้ยนี่จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ดูสิ นี่ใส่ถ่านตรงนี้ ใส่ถ่าน3ก้อนนี่ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ ซื้อจากร้านมาแล้วเขาก็แถมถ่านมาให้ ใส่ไปก็ปิดฝานี่ ตรงนี้คือหางนะครับ เห็นไหม หางใส่เข้าไป ปึ๊บนะ ใส่หางแล้ว ดูซิสวิตช์นี่ดู2ตัว คู่กัน นะ สีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ นี่เราลองเปิดดู สวิตช์เปิดตรงนี้นะครับ นี่โอ้โหมีเพลงเหมือนกันเลย นะไปวิ่ง อันนี้เราไว้ตั้งโชว์ได้เห็นไหมเพราะมันมีฐานรอง นะ ไป นะ มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นไข่สีฟ้าไป let's go โอ้โห ชนถอย นะ โอ้ น่ารักไหมล่ะ มีเพลงด้วย นะ มาดูใกล้ๆ มีไฟด้านหลังด้วยนะ นี่
หมวย
โอเคทีนี้เราไปดูอย่างอื่นบ้างนี่ทำอาหารนะครับนี่นะครับ เซตทำอาหารครับ ลองดูเลยดีกว่า
หมวยสนใจเลยเซ็ตอาหาร
นี่มาแล้วครับ
หมวยวิ่งกลับมาเลย
นี่มีอาหารอะไรบ้างมาดูกันครับ นี่อาหารมีนี่มีไก่นะครับสามารถเอา นี่แปะไว้ชนกันอย่างนี้นี่เป็นไงล่ะ อันนี้ปู อันนี้แครอทนะครับ นี่เห็นไหมปึ๊บนี่จริงๆเขาจะเล่นแบบนี้นี่ดูนะครับทุกคนอันนี้เป็นเนื้อนะครับดู1 2 3นี่เป็นเนื้อดูหั่น นี่เอาหั่นพริกด้วยพริก นี่ปลานี่นะครับนี่อาหาร อร่อยเลยชึบ ชึบแน่ ปุยครับ นี่แล้วนี่ครับสุดอร่อยเลย
ไก่
นี่เราต้องหั่นเงี้ย แฟบโอ้โห นี่นะครับอันนี้คือของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เอาไว้แบบเป็นทำกับข้าวเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีเซตใหญ่กว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ต่อไปเราไปดูอะไรกันดีนี่ดูเจ้าหมานี่ครับหมา เห็นไหม หมาใส่ถ่าน มา แกะกันเลย นี่เขาจะมีนี่ให้ มีกระดูกด้วยเห็นไหมครับ ใส่หางตรงนี้
ต้องถูตรงไหนพิเศษ
นะ อ๋อหางจะตั้งนี้เห็นไหม ใส่หางแล้วนี่ก็ใส่กระดูกนะครับ ใส่กระดูก นี่เขาจะเอาอย่างนี้ใส่ตรง นี้ อ่ะ เราต้องนี่ใส่ถ่านข้างล่างนะครับตรงนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ นี่ไง น่ารักไหมล่ะดู โอ้ยดูสิ โอ้ยไง ไหนลองวิ่งเป็นวงกลมสิ ไป นี่ลากกระดูกมาด้วย น่ารักมากเลยนะครับนี่ให้อาหารหมา ให้กินไก่กินไก่ โอเคทีนี้เราไปดูชิ้นสุดท้ายของเรานะครับคือไดโนเสาร์ออกไข่นี่ไดโนเสาร์ออกไข่ นะมา อันนี้550 บาทนะครับราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียว เห็นนะจะมีลูกด้วยมีไฟ เป็นแบบเดินหน้าอย่างเดียวนะ อ่ะ แทน นี่ออกมาแล้ว เนี่ย
อาจบละ
ให้ดูรอบๆเลย ใส่ถ่านตรงนี้นะครับนี่ใส่ถ่าน
น้องกีตาร์
เปิด อันนี้จะเดินช้าหน่อยครับมีปีกเหมือนมังกร น่าจะเป็นมังกรนะครับ มังกรหรือไดโนเสาร์นะครับช่วยบอกทีนะครับว่าเป็น อะไรนะครับนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะ
ทีนี้เราก็เอาพับพวกนะครับมาวิ่งรวมกันเลยไดโนเสาร์หลายๆตัวมารวมกัน ตรงนี้ไป หมาด้วย
ค่ะ
หมาด้วย รวมมิตร
อ๋อ นี่ไง
ไป ยังไงล่ะ เฮ้ยลืมเปิดไข่เซอร์ไพรส์นี่ไข่เซอร์ไพรส์นี่มีอะไรครับ โอ้ยเต็มไปหมดเลยดูสิไข่เซอร์ไพรส์เรา โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย